ใจ คนที่ใกล้ถึงแก่ความตาย ร่างกายเขาจะทานอาหารไม่ได้ เพราะระบบของร่างกายจะหยุดทำงาน กระเพาะอาหารก็ไม่ย่อยลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่มันก็ไม่ทำงาน ก็จะต้องให้เลือดให้น้ำเกลือ บอกให้ไปสักระยะหนึ่ง ร่างกายน้ำเกลือก็ไม่รับเลือดก็ไม่รับ ความดันของผู้ป่วยก็จะลดลง แล้วผู้ป่วยก็จะมีอาการ ที่ภาษาทางการแพทย์เรียกว่า air hunger ก็คือหายใจพะงาบพะงาบ อันนั้นสอนผู้รู้ว่าผู้ป่วยนั้นมีอาการโคม่า ทวารก็จะเปิด เป็นสัญญาณให้รู้ว่าผู้ป่วยจะอยู่ได้ไม่นานแล้ว ก็จะเสียชีวิต บางคนอยู่ได้อาทิตย์หนึ่ง บางคนก็น้อยกว่านั้นไล่ลงไป บางคนมีอาการนั้นแค่วันเดียวก็เสียชีวิตแล้ว เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยพอเกิดอาการ ก็จะเสียสิ้นชีวิตก็จะมีอาการคลุ้มคลั่งก็มี อาการทุรนทุรายขึ้นมา บ่นเพ้อ มันก็เห็นภาพที่น่ากลัวขึ้นมา บางครั้ง คุณหมอก็จะถามญาติว่าจะให้ฉีดยาไหม เมื่อญาติบอกให้ฉีดยาหมอก็จะฉีดยา พอฉีดยาสักประเดี๋ยวหนึ่งผู้ป่วยก็จะนิ่ง แล้วก็จะเสียชีวิต ถามว่าผู้ป่วยที่ตายขนาดนั้นเป็นยังไง ตายด้วยการทุรนทุรายทรมาน หรือผู้ป่วยที่มีอาการปวดมากๆแล้ว ทนไม่ได้บางครั้งก็ไปกระโดดตึกตาย อย่างนี้ก็มี นั่นเพราะอะไรเพราะว่าจิตนั้น ทนต่อความทุกข์ทางกายไม่ได้ เหมือนเล่าตอนเช้าว่า มหาเศรษฐีป่วยเป็นโรคเรื้อรังมานาน ในที่สุดไม่มีหมอคนใดรักษาได้ที่สุดแกก็ฆ่าตัวตายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความทุกข์ทางกายก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้คนเรา เกิดความทุกข์ทางใจขึ้นมาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามฝึกจิตให้มีความอดทน ต่อความทุกข์ทางกาย พระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์หรือแม้แต่พระอนาคามี ที่เข้านิโรธสมาบัติได้ เวลามีอาการทางปวดทางกายมากๆท่านจะเข้านิโรธสมาบัติ เมื่อเข้านิโรธสมาบัติแล้วจะดับทุกขเวทนา จะดับสัญญา ทำให้ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นขณะนั้น หมดสิ้นไปได้ หรือบางคนเคยฝึกสมาธิฝึกสมถะมานาน บางครั้งพอนั่งกำหนดไปสักประเดี๋ยวหนึ่งจิตก็เกิดสมาธิ จิตก็ดิ่งลงในสมาธิ นั่ง1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง โดยที่ทุกขเวทนาไม่เกิดขึ้นเลย รู้สึกเบาสบาย ถามว่าเพราะอะไร เพราะขณะที่ จิตดิ่งเป็นสมาธินั้น กายจะไม่มี เมื่อกายไม่มีทุกขเวทนาเหมือนจึงไม่มีที่ตั้ง อาการชาเจ็บปวดเมื่อยไม่มีที่ตั้ง ก็เลยรู้สึกเบากายเบาใจ แต่ถ้าวันไหนนั่งแล้วจิตมันไม่ สงบ สติไม่ติดต่อกัน นั่งไปรู้สึก สมาธิมันไม่เกิด มันจะมีอาการชาเจ็บปวดเมื่อยมาก ก็ทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา แล้วก็ไม่สามารถที่จะนั่งให้เกิดสมาธิ ถึงขั้นระดับ ฌาน ดับทุกขเวทนาได้ เพราะว่าไม่เคยฝึกอย่างนั้นมาก่อน ที่เคยฝึกมาก็ฝึกตอนที่นั่งจิตมันเฉย อาการทางกายมันเฉยๆทุกขเวทนายังไม่เกิดขึ้น พอนั่งไปนั่งไปจิตมันก็ ดิ่ง ลงสู่สมาธิ เพราะฉะนั้นการฝึกสมถกรรมฐานเนี่ย จิตไม่ได้ฝึกความอดทน เวลาพอเจอความเจ็บปวดมากๆนั่งสมาธิไม่ได้เลย เพราะว่า จิตมันมีอาการปวดทำให้จิตไม่สงบ การกำหนดมันไม่ติดต่อกันสมาธิก็เลย ลงไม่ลึก เพราะฉะนั้น การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน พุทธเจ้าจึงสอนให้กำหนดตามดูกาย ดูเวทนา ดูจิต ดูธรรม มีพระที่ท่านเคยฝึก กรรมฐานในป่า ฝึกวิปัสสนากรรมฐานกำหนดทุกขเวทนา ปรากฏว่ามีเสือแก่ตัวหนึ่งไล่จับ พวกกวางพวกเก้งอะไร มันแก่มากมันวิ่งไล่ไม่ทัน มันหา อาหารกินไม่ได้มา3 วันแล้ว หิวมาก เห็นพระนั่งปฏิบัติกรรมฐานอยู่ ก็เลยคิดว่า กินพระแล้วกันวันนี้ ถ้าไม่ได้กินตายแน่ เห็นพระนั่งกรรมฐานอยู่ก็เลยกระโดดเข้าไปงับขย่ำที่คอ ท่านก็กำหนดเจ็บหนอเจ็บหนอเจ็บหนอ เห็นความเจ็บที่เกิดขึ้นดับทีละขณะ ขณะขณะขณะ จิตของท่านเปลี่ยนเป็นพระโสดาบัน เสือไม่เห็นท่านยังไม่ตายยังหายใจอยู่ก็ขย่ำครั้งที่สอง ความเจ็บก็รุนแรงมากขึ้นแล้วก็กำหนดเจ็บหนอเจ็บหนอเจ็บหนอ จิตแน่วแน่เห็นด้วยความเจ็บที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทุกขณะ จิตท่านก็เปลี่ยนเลื่อนขั้นเป็นพระสกทาคามี เสือรู้สึกว่าพระยังหายใจอยู่ยังไม่ตายก็ขย่ำครั้งที่สาม ท่านก็กำหนดเจ็บหนอเจ็บหนอเจ็บหนอ พอสักพักหนึ่งเสือมันรู้ว่าพระยังไม่ตายมันขย่ำเต็มที่เลย ท่านก็กำหนดเจ็บหนอเจ็บหนอ จนกระทั่งจิตท่านหลุดพ้น ครั้งที่สี่หลุดพ้น เป็นพระอรหันต์ นี่เขาเรียกว่ากำหนดเห็นทุกข์ชัดเจน เห็นทุกขเวทนาที่มันเกิดขึ้นชัดเจนเห็นความเกิดดับชัดเจน ก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ เพราะฉะนั้นการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยสามารถบรรลุได้ด้วยการเห็นอนิจจังก็ได้ เห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็ได้ เห็นทุกขังก็ได้ เห็นอนัตตาเห็นความไม่ใช่ตัวตนเห็นความว่างเปล่าจากความมีตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา บังคับบัญชาไม่ได้ก็ได้ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติ ต้องเห็นความจริงรู้ความจริงเข้าใจความจริง ก็คือเห็นอาการเกิดดับของรูปของนาม รูปก็คือกายเนี่ย ขณะที่ยืนก็ดีเดินก็ดี นั่งก็ดีนอนก็ดี เห็นอาการของกาย ที่ยืน ที่เดินแต่ละก้าว ที่นั่งเห็นลมหายใจเข้าแต่ละขณะ เห็นลมหายใจออกแต่ละขณะที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เห็นการเดินเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ในขณะที่นั่งเกิดได้ยินเสียงแทรกเข้ามา อันนั้นก็เป็นอารมณ์ของ วิปัสสนากรรมฐาน ก็กำหนดได้ยินหนอ เสียงนั้นก็การได้ยินนั้นก็ดับไป ทั้งตัวรู้ว่าการได้ยิน กับการได้ยินนั้น นี่ก็เรียกว่ากำหนด โสตวิญญาณ การรับรู้ทางหูก็คือการได้ยินนั่นเอง กำหนดวิญญาณกำหนดนาม สติกำหนดนามหรือนามกำหนดนามนั่นเอง เพราะฉะนั้นการกำหนดมีสองอย่างคือสติหรือนามกำหนดรูป สติกำหนดนามหรือนามกำหนดนาม มีอยู่สองอย่างเท่านั้น สำหรับผู้ที่เจริญวิปัสสนากรรมฐาน กำหนดกายกำหนดรูป กำหนดเวทนากำหนดอาการของจิตนั่นกำหนดนาม นิวรณ์ก็เป็นนาม ขันธ์ห้ามีทั้งรูปทั้งนามอายตนะภายใน มีทั้งรูปทั้งนามอายตนะภายใน มีทั้งรูปทั้งนามอายตนะภายนอกก็มีทั้งรูปและนาม โพชฌงค์เป็นนาม อริยสัจสี่ ทุกข์ ทุกข์นี่เป็นนาม เหตุให้เกิดทุกข์ตัณหาสามก็เป็นนาม ดับไม่เหลือนิโรธ เป็นนิพพาน พ้นจากขันธ์ แล้วก็มรรคแปด แล้วก็มีทั้งรูปทั้งนาม ถ้ากำหนดเห็นอย่างนี้ สรุปก็คือกำหนดรูปกำหนดนามนั่นเอง กำหนดอาการของรูปที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน กำหนดอาการของนามที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ฝึกใหม่ๆปฏิบัติใหม่ๆอาจจะกำหนด ทันบ้างไม่ทันบ้าง เพราะสติของเรายังมีน้อยอยู่